อีมาดาเป็นติอะไร
สีขาว
ตีมันขี้เลยเหรอ
ใช่ โอ้ยจะแม่นซองคักซองแหน่ <laughs> อุ้ยสีขาวเลยลิ้นนะ เอาขวดขวดนมไปเก็บไหม มาดา
เคย
เอาขวดนมไปเก็บเร็วๆ
เคยเยอะมาอีกนะ เออ
บ๊ายบายเนี่ยเร็ว
บอยากเด็กนั่งบังยุดดูเจ้าไอ้ยามาตานะ
เบื่อ สวยบ่
สวย นี่เดี๋ยวอยากอ่านให้เบิ่ง